เอาละครับเรามาแลกบรรยากาศการจับจ่ายในช่วงตรุษจีนของอำเภอหาดใหญ่กันบ้างนะครับก็คึกคักทีเดียวครับน้องสมโอ
อืม
ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับเองนะครับก็มาจับจ่ายซื้อของไหว้บรรพบุรุษอย่างต่อเนื่องด้านผู้ขายเองก็พยายามตึงราคาไว้นะครับให้ลูกค้าได้ซื้อสินค้าเนี่ยในราคาที่ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาแม้ว่าต้นทุนเนี่ยจะสูงขึ้นด้วยครับ วันนี้นะครับก็ตรงกับวันไหว้ซึ่งชาวซึ่งเช้านี้ครับชาวไทยเชื้อสายจีนเองก็ตั้งโต๊ะไหว้บรรพบุรุษจีนอ่าบรรพบุรุษกันนะครับแต่เรียกว่าเนี่ยซึ่งเป็นวันจ่ายก็พาเนี่ยครับท่านผู้ชมไปแลกบรรยากาศวันตรุษจีนปีนี้กันก่อนนะครับที่บริเวณตลาดนิวกิมยงอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ก็ถือว่าคึกคักนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ต่างพาครอบครัวเองมาจับจ่ายซื้อสินค้าของไหว้บรรพบุรุษกันอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทางด้านเงินด้านทองซองเป๋ากระดิ่งนะครับธูปเทียนแล้วก็ประทัดรวมไปถึงผลไม้ด้วยครับแล้วก็ขนมมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นนุ่มเทียนนุ่มเคงบุยไฟนุ่มถ้วยฟูแล้วก็ขนมเตาแดงครับ
นางสาวจันพิมพ์ทำเสริมสกุลเจ้าของร้านพิมพ์ชนกขนมหวานไทยหลังตลาดกิมยงนะคะก็บอกว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยขนมหลักๆที่ขายดีก็จะเป็นนุ่มเทียนค่ะมีทั้งไส้หวานแล้วก็ไส้เค็มสูตรพิเศษดังเดิมมีการใส่ยาชิวคักเป็นส่วนผสมนะคะหนังห่อแล้วก็นึ่งกันสดๆโดยยอดขายปีนี้ก็ยังถือว่าขายดีค่ะแต่ก็ไม่เท่าช่วงก่อนการระบาดของโควิด
อืมครับ
สิบเก้า ว่านี้ลูกค้าก็จะสั่งออนไลน์กันเยอะนะคะและแม้ว่าวัตถุดิบจะเพิ่มราคาแต่ก็ยังขายในราคาเดิมนุ่มเทียนเนี่ยอยู่ที่โลละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนั่นเองค่ะ
อืม
นั่นเป็นบรรยากาศค่ะแล้วฟังเสียงของแม่ค้าเลยค่ะ
เป็นขนมเทียนนะคะ ขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในวันก่อนวันไหว้ค่ะ วันไหว้ปีนี้จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะคะ วันนี้ก็จะคึกคักหน่อยจะขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากปีนี้เนื่องจากถ้าเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ยอดขายในส่วนของออนไลน์อะค่ะ ก็มีมากขึ้นค่ะ ส่วนหน้าร้านเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าในหาดใหญ่ซึ่งทราบกันดีอยู่แล้วว่าของเรามีขนมครบทุกอย่างนะคะ ก็จะมาซื้อกันเยอะเป็นปกตินะคะ ไม่ค่ะ เรายังใช้ราคาเดิมค่ะ แล้วก็เข้าใจนะคะ ก็ทุกคนก็ยังสามารถช้อปปิ้งกันได้ในราคาเดิมค่ะ พิมพ์ชนกขนมหวานไทยไม่ขึ้นราคานะคะ มาได้
อืมครับ
นี่นะคะส่วนเป็ดไก่แล้วก็หมูวายเจ้าได้รับเสียงสะท้อนว่าปีนี้เนี่ยสินค้าเนื้อสัตว์ปรับขึ้นทั้งแมทนะคะพ่อค้าแม่ค้าเองก็พยายามตึงราคาเพื่อจะช่วยเหลือลูกค้าค่ะด้านลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยก็ซื้อในปริมาณที่ลดลงเพื่อจะประหยัดค่าใช้จ่ายบางคนที่เคยซื้อเป็ดไก่วายเจ้าในสี่ห้าตัวก็ลดเหลือตัวถึงสองตัวเท่านั้นเองนะคะ
อืมครับ
ส่วนราคาขายปีนี้เป็ดพะโล้แล้วก็ไก่ทั้งตัวขายอยู่ที่โลละสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบบาทเป็ดออฟค่ะตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทหมูย่างเนี่ยโลละห้าร้อยห้าสิบบาทส่วนหัวหมูเนี่ยหัวละสามร้อยห้าสิบบาทค่าหมูเนี่ยชิ้นละสามร้อยบาทแล้วก็ห้างหมูเนี่ยชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะนั่นเป็นบรรยากาศนะคะก่อนวันไหว้ก็คือเรียกว่า
อืม ครับใช่
ซึ่งวันนี้ช่วงเช้าเขาก็จะไหว้กัน
อืม มันครับ
นะคะก็เป็นบรรยากาศที่
อืม
ผู้สื่อข่าวนะคะเราก็พามาให้แลนะคะในบรรยากาศการจ่ายในช่วงของตรุษจีนของอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ก็คึกคักเหมือนกันค่ะ